ไปดูผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคอหงส์กันบ้างค่ะสำหรับการจับกุมขบวนการลักลอบขนกัญชาอัดแท่งล็อตใหญ่น้ำหนัก 140 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทค่ะ
ตำรวจสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้จับกลุ่มนายวิเชียรบุญมาอายุ 47 ปีค่ะ พร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะยี่ห้อ Isuzu D-Max 4 ประตูสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่ออ่าง 8307 สงขลานะคะ ที่ขนกัญชาอัดแท่งจำนวน 140 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจับได้ที่ด่านตรวจอยู่บนถนนกาญจนวนิชหน้าสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะ จากการสอบสวนนายวิเชียรก็ให้การว่าได้รับการว่าจ้างจากนายสมยศหรือภาพ ซึ่งรู้จักกันสมัยที่ยังมีอาชีพขับรถบรรทุกขนส่งสินค้านะคะ แล้วก็ให้ไปรับสินค้าในพื้นที่อำเภอรัตภูมิค่ะ โดยอ้างว่ารถเสียแล้วก็บอกว่าสิ่งของทั้งหมดเป็นผักค่ะ แล้วก็ให้นำมาส่งที่บริเวณตลาดสดพลาซ่าหาดใหญ่ ซึ่งจะมีคนมารับช่วงต่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็มาทราบอีกทีนะคะว่าเป็นกัญชาตอนที่ตำรวจได้ตรวจค้นแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การ เพราะเชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นแล้วก็เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ากัญชา ซึ่งคาดว่าของกลางทั้งหมดค่ะ บางส่วนจะถูกส่งไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า 10 เท่าตัวค่ะ
ค่ะ